คิดถึงเมืองล้านนาอีกเมื่อใดหักนานให้นานนานนะเธอ
เฮ้ย หมู่บ้านประมงปากนาย ถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีรถมา ไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะคุณลุง
หนูจะไปไหนจ๊ะ
ไปหมู่บ้านประมงปากนายข้างในเนี่ยค่ะ
จ้าขึ้นมาเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
จุดหมายปลายทางนั้นไม่ใช่สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หากแต่เป็นการมองเห็นสิ่งต่างๆ มุมมองใหม่ๆด้วยสายตาของคุณเอง ไม่เคยมีสักครั้งที่การเดินทางจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นน้อยลง ความสุข ความตื่นเต้น มันมากขึ้นเมื่อเราได้เริ่มออกเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ บรรยากาศใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆที่เข้ามามากหน้าหลายตา ล้วนแล้วแต่เติมเต็มประสบการณ์ให้เรา นี่แหละเสน่ห์แห่งการท่องเที่ยวที่น่าหลงใหล และจงจำไว้ว่า
โอเค
ความสุขเกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง
ขอบคุณค่ะคุณลุง ถึงแล้ว อุ๊ย คุณลุง คุณลุงทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อนั่งตกเบ็ดนะลูกนั่งตกเบ็ด
ตกปลาเหรอคะ
ตกปลาค่ะ
อุ๊ย หนูขอลองด้วยได้ไหม
<laughs> อ้าวลองดูก็ได้ลูกเผื่อจะได้ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่หนูนะ
เฮ้ย ได้ค่ะเฮ้ย มันตกยากไหมคะคุณลุง
<laughs> มันก็ไม่ยากหรอกลูก
คุณลุงไม่เห็นมาเลย
มันต้องใช้เทคนิคไง
ต้องใช้เทคนิค
ใช่ไงลูกมันต้องมีเทคนิคด้วย
เดี๋ยวหนูขอลองอีกสักแป๊บ
เอา
มันต้องอาจจะแบบ องศา
นั่งอย่างนี้เลยวางเฉยๆเดี๋ยวถึงเวลาปลามันขึ้นมาตอดเหยื่อแล้วก็ค่อย
เราก็ดึงไว้แบบนี้เหรอ
จ้า
ไม่ได้เลยคุณลุง
โอ้ย เนี่ยของเจ๊เอาโอ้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 นี่ไงนี่หนูมันต้องอย่างงี้นี่
โอ้ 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 ตัวใหญ่มาก
ได้ทีละตัว
อันนี้ปลาดุกเหรอคะลุง
อันนี้เขาเรียกปลากดลูก
แล้ว
ได้ทีละตัวอย่างเงี้ย มันต้องเอาทีเยอะๆเยอะๆเลย
เยอะๆมันมีเยอะกว่านี้อีกเหรอคะ
เดี๋ยวลุงจะพาไปลูกเดี๋ยวลุงจะพาไปดู
ไปไหนอ่ะ
ไปเอานี่แหละแต่ไม่ใช่ไอ้นี้นะจะเอาอีกอย่างนึงจะเป็นปลาอีกอย่างนึงมีเยอะเลยลูก
มันมีอีกเหรอ โอ้ไปค่ะ
เดี๋ยวจะหนักยิ่งกว่านี้อีก
หนักกว่านี้อีกเหรอ
นี่ทีละตัวช้าไม่ทันกิน
โอ้ยไปค่ะ
ในนี้แหละลูก อันนี้เขาเรียกว่ายอลูก
ยอ
ยอ
ยกยอเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
เนี่ยได้
แค่ยกขึ้นมาก็คือจะมีปลาติดเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องเอายอลงก่อนสิลูก <laughs> เอายอลงเอายอแช่น้ำก่อน
อ๋อต้องเอาลงก่อน เอ้ย คุณลุงคะ
อะไรคะ
อย่างนี้คือเรียกว่า
นี่แหละ
ยอ
แต่ทีนี้ลุงจะสาธิตวิธีเอายอลง
เอายอลง
เราจะงัดปลานี่ทีนี้จะเอา
เราจะมายกยอกันนะคะ
ทีนี้เราจะมายกยอกัน
ยกยอปอปั้นตรงนี้ได้ไหม
ต้องเอานี้ลงก่อน <laughs> แล้วก็ดึงเชือกนี่ต้องใส่หินทวงตรงกลางให้ลงนี่เราก็รอสักพัก
ค่ะ อันนี้คือได้แล้วเหรอคะ
ยังไม่รู้ติดอะไรอยู่เลยเนี่ย ไอ้หนูมาหมุนดูสิอ้าว
ไหนหนูขอลองหมุนหน่อย
ลองหมุนสิลูก
ฮึบ
ค่อยๆหมุนอ้าวหมุนเลยลูก
โอ้
หนักไหม
หนักอยู่นะเพราะว่ามันมีหินถ่วงอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> หมุนมาเลยลูก
ชุบ ชุบ ชุบเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวลุงเองอีหนู
เออ เอ๊ เอาอย่างนี้มันก็ยังไม่มีปลาสิคะคุณลุง
ก็เรามาผิดเวลาไงลูกมันก็เลยปลาไม่มีสิ
อ๋อมันต้องมาช่วงหัวค่ำเหรอคะ
มันได้แต่มันผิดเวลามัน
อืม
ถ้าว่าของจริง มันต้อง2 ทุ่ม
ของ
อันนั้นของจริงแล้วมันจะเยอะ
อ๋อมันจะ
นี่แค่แป๊บเดียวนี่สาธิตให้ดูว่าแป๊บเดียวนะ
อืม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะคะว่าในย่านชุมชนปากนายเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรทำกันบ้าง นี่คือแค่ทางเข้านะคะ ก็มีมินิมาร์ทอุ้ย มินิมาร์ทมีขายของชุมชนนะ เดี๋ยวเรา ไปดูกัน อันนี้คืออะไรคะ สวัสดีค่ะคุณยาย ปลาซิวแก้ว
ดั้งเดิมค่ะ
รสดั้งเดิม อันนี้ก็คือทานได้เลยเหรอ โอ้ยแล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
เป็นหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองแต่ว่าต้องเอาไปปรุงอาหารใช่ไหมคะ โอ้ที่นี่ก็คือมีของชุมชนขายด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นปลาซิวอบสุก
อบสุก
สำหรับเราไปทำยำไปกินกับข้าวต้มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไปกินยำแต่ถ้าเอาไปทอดก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทอดแล้วอันนี้สุกแล้วค่ะ
อันนี้คือสุกแล้วพร้อมทานเลยนะคะนี่อันนี้ก็คือจับจากชุมชนนี้เลย
แม่น้ำน่านนี่เลยค่ะ
แม่น้ำน่านนี่เลยนะคะ อู้ เดี๋ยว
ตัวนี้จะเป็นปลาไร้ก้าง
อะไรก้าง
แต่ตัวนี้ต้องนำไปทอด
ค่ะ
กรอบแล้วจะกินกับข้าวต้มแล้วกินเล่นก็อร่อยกินเค็มๆกรอบตัวนี้มีก้างเลยค่ะ
นี่ปลาไหลก้าง
ปลาไร้ก้าง
ขอบคุณค่ะ โหข้างในก็คือมีเป็นมินิมาร์ทค่ะมีของขายนะคะมีไข่ไก่มีไอติมอ่ะ โอ้ โอเคตรงนี้มีแพนะเดี๋ยวเราไปดูเผื่อเขามีตกปลาเราจะได้แบบว่าไปแอบดูว่าวิธีการตกปลาของที่นี่เป็นยังไงนะคะ เฮ้ยคุณนี่คือคุณลุงที่รับเรามา คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเจอกันอีกแล้ว <laughs> ต้องรบกวนคุณลุงอีกรอบนึงแล้วค่ะตอนนี้คุณลุงกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ครับผม ลุงกำลังมัดเบ็ดครับ
มัดเบ็ด มัดเบ็ดเอาไปตกปลาเหรอคะ
ครับจะเอาไปลงปรากฏครับ
อ๋อ หลังจากที่เราไปดูว่าวิธีการทำยอยกยอเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็กลับมาหาคุณลุงสนเพื่อให้คุณลุงสนสอนวิธีการทำเบ็ดที่ทำมาจากธรรมชาติคุณลุงก็สอนวิธีนำ คันเบ็ดที่ทำจากไม้ไผ่มาเหลา แล้วก็ใช้ขวดพลาสติกเนี่ยเอามารีไซเคิลแล้วก็ใช้เป็นกระบวนการในการ ส่งสัญญาณว่าโอเคปลาติดแล้วนะโดยการใส่เมล็ดมะขามเข้าไปมันก็จะส่งเสียงว่าโอเคปลาติดเหยื่อแล้วนะ วิธีการทำเป็นยังไงบ้างคุณลุงก็เล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆว่าโอเคปากนายเป็นยังไงวิถีชุมชนของที่นี่ทำไมที่นี่เขาถึงทำประมงเป็นหลักที่นี่ส่วนมากคือเขาก็จะทำประมงอะไรแบบมันนี้
ครับก็จะ
ตกปลา
ตกปลา ยกยอ ลงข่าย
ยกยอ อย่างนี้ก็แบบเป็นอาชีพหลักของหมู่บ้านนี้เลย
ครับใช่ครับเป็นอาชีพหลักคือ
สำหรับการประมง
ทำการประมงทั้งหมู่บ้าน
ดีจังเลยค่ะคุณลุง บ๊ายบาย แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็น่ารักนะคะเขาก็เตรียมอาหารกลางวันให้กินก็เป็นพวกเมนูปลาต่างๆที่จับได้ก็จะมีพวกผัดชาปลาคังแล้วก็มีพวกส้มตำที่โรยด้วยปลาซิวทอด นะคะแล้วก็มีปลาซิวชุบแป้งทอดอร่อยมากค่ะทุกคนเราก็จะได้ทานปลาสดๆที่ชาวบ้านเขาหามาค่ะเป็นเรียกได้ว่าเป็น special มากค่ะ ปลาสดมากค่ะ เพราะว่าปลาเนี่ย เป็นปลาที่คุณลุงจับมาเมื่อเช้าเลยเขาก็มาทำสดๆให้เราทานเลยนะคะ ก็คือไม่เหม็นคาวเลยตอนแรกหนูมาเข้าใจว่าส่วนมากเนี่ยปลาที่จับจากแบบน้ำจืดส่วนมากอะมันจะคาวแต่ว่าพอมันเป็นสดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ดีมากดีมาก สุดยอด ตอนเราทานข้าวเสร็จนะคะก็มีคุณแม่กับน้องแพรนะคะก็พาเรานั่งเรือที่เขาไว้ เป็นเรือที่ใช้ของแต่ละบ้านเนี่ยพาไปดูชุมชนรอบๆนะคะว่ามีวิถีชีวิตยังไงบ้างแต่ว่า <laughs> น้องแพรนี่คือเขาอะไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้เหมือนไม่ค่อยได้เจอ พี่ๆเท่าไหร่เขาก็จะแบบเกรงๆแล้วก็เขินอายนิดนึงไม่ค่อยคุยกับหนุ่มเลยค่ะ นี่เป็นมุมถ่ายรูปที่ชิคๆอยู่นะ ได้ไหม นั่งถ่ายรูปบนเรือ เรือสีแดง อ้าวคุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณตากำลังไปไหนคะ
ไปรดน้ำผักมา
ไปรดน้ำผักมาเนี่ย
แล้วหนูเดินกันเป็นแถวๆนี้จะไปไหนเนาะ
หนูอ่ะก็กำลังงงๆอยู่ค่ะว่าจะไปหาว่าจะไปกินข้าวที่ไหนดีคุณตาเนี่ยมีแนะนำไหมคะ
โอ้ มี เนี่ยที่แพเนี่ย
อย่างปากนายเนี่ยเขามีที่พักไหมคะโฮมสเตย์
มีก็เป็นของชาวบ้าน
ชาวบ้าน
กินนอนอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็กินด้วยกัน อ่า
เป็นวิถีชุมชนของจริงเลย
เป็นใช่ใช่
เราก็จะได้แบบว่ามาอยู่ว่าแบบชุมชนเขามีทำอะไรบ้างอีร้านข้าวนี่มัน <laughs> อยู่อีกไกลไหม
โอ้ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
เอ๊ะใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้ๆอ่ะ
อ๋อก็คือในแพตรงนั้นที่หนูเดินหลงมาใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละที่หลงมันนั่นแหละ
อ๋อ ตรงนั้นเลยนะ
เออเขาก็ไม่รู้ว่าไปไหนจริงๆเขาไม่มีน้ำใจนะ
<laughs>
<laughs> ถ้ารู้บอกว่าหิวข้าว
อืม
เขาจะหาข้าวมาให้กิน <laughs>
<laughs> เราก็เข้ามาในแพที่คุณตาแนะนำนะคะ ก็เจอชาวบ้านเนี่ยเขากำลังเตรียมวัตถุดิบที่เอามาต้อนรับนักท่องเที่ยวพอดีเลย แล้วก็เจอคุณแม่นะคะ สอนวิธีการทำเมนู signature ของที่นี่ค่ะ นั่นก็คือยำสาวน้อยปากนาย ตัวยำสาวน้อยปากนายนะคะ ก็จะทำจากปลาซิวเอามาตากแห้ง แล้วก็เอามาทอดนะคะ คุณแม่ก็สอนวิธีการยำใส่เครื่องต่างๆนะคะ อร่อยมากค่ะ เพราะว่าปลาที่นี่นะคะ เป็นปลาที่หาได้จากแม่น้ำปากนายนั่นเองค่ะ เขาน่าจะเตรียมอาหารให้เราแล้วเนาะ เห็นเมื่อกี้คุณตาบอกว่ามี กลุ่มหนึ่งด้วยที่จะมาทานอาหารพร้อมเรานะคะ โชคดีมากเลยค่ะ ตอนที่หนูมานะคะ ก็มีคณะทัวร์มาพอดี ก็เลยได้ดูการแสดงพื้นบ้านจากน้องๆด้วยค่ะ คืออาหารก็อร่อยนะคะ วิวก็ดี แล้วคืนนี้เนี่ย เราก็จะนอนที่นี่ด้วย เพื่อเสพบรรยากาศอย่างต่อเนื่อง แบบรับความเป็นวิถีชุมชนของจริงนะคะ มาดูว่าที่ปากนายเนี่ยกลางคืนเนี่ยบรรยากาศจะดีไหม แล้วก็ชุมชนเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้าง เรามากางเต็นท์ค่ะ
ที่นี่ก็เป็น โฮมสเตย์แบบบ้านๆนะคะกันเองค่ะ
ได้เลยค่ะ
มีเต็นท์ให้กางแบบเป็นส่วนตัว
ได้เลย
แต่ถ้าบ้านอื่นก็แพอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็อ๋อเขาก็จะแต่ละบ้านเขาก็มี เอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราตั้งใจจะนอนแพนี้นะคะ แล้วก็เหมาเลยวันนี้ขออนุญาตกางเต็นท์ที่นี่เลย เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พี่นัทได้เวลาแล้ว
โอ้เช้าแล้วเหรอ แต่
กินข้าวแล้วเดี๋ยวไปวัดกัน
โอเคค่ะ2 นาที
2 นาทีนะ
หลังจากตอนเช้าเราตื่นขึ้นมานะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศ คือตอนเช้าเนี่ยอากาศดีมาก แล้วเราก็โชคดีที่ฝนไม่ตกนะคะ ก็มีหมอกจางๆ แล้วก็เขาก็เตรียมข้าวต้มปลา แล้วก็พวกกาแฟพวกขนมให้เราทานเป็นมื้อเช้านะคะสำหรับโฮมสเตย์ที่นี่ ไปวัดกัน โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ สำนักสงฆ์ปากนายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสักการะไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกันสักหน่อยค่ะ ฮัลโหล ว่ายังไงคุณบอส ตรงนี้เนี่ย ฟินมากค่ะ น่านฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง นี่ ได้ข่าวว่าไฟดับเหรอ นะ ที่นี่เนี่ยชุมชนเขาคือทำปลาทุกมื้อ อร่อยมาก แกพลาดมาก เมนูปลานี่คือสดสุดๆเลยเว้ย แล้วอยากจะขิงนิดนึง พรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปท้าทายความเร็ว ฟอร์มูล่ามงรู้จักหรือเปล่า มันเฟี้ยวแน่นอน รอติดตาม ได้ โอเค เจอกัน
ขอเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆนี้ไว้กับเรา ความสุขที่ได้รับจากมิตรไมตรีที่มอบให้เรานั้น แน่นอนว่าจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของเราตลอดไป หากนี่เป็นการจากลา แต่มันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เพราะเราต้องหมั่นเติมความสุขและความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองเสมอ ที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ที่เราจะคิดถึงเมื่อเราอยากจะเติมความสุขให้กับชีวิตอีกครั้ง บ้านปากนาย